นี้เนาะพอเลิกจากงานเนี่ยคือมันเวลาเราเดินกับเอเดินทางกลับบ้านนั่งรถไฟนี่คือมันจะเป็นลมมันจะโยกตัวแล้วโยกโยกอยู่ตลอดเวลา อันแล้วก็กลับถึงบ้านเราก็คิดว่าเราหิวข้าวแต่พอพอเรามามาทานข้าวเสร็จแล้วมันก็ยังมีวูบๆอยู่แล้วก็เลยรีบเข้าเอ่อสมาธิคลาสหนึ่งใช่ไหมคะแต่ตื่นขึ้นมาคือคือเข้าสมาธิจบคลาสหนึ่งเนี่ยคือมันก็ยังมีอาการอยู่ แล้วก็มันมันก็แน่นหัวใจมากเลยนะคะเมื่อวานเมื่อคืนนะคะแน่นหัวใจพอเสร็จแล้วเนาะเราก็เข้าคลาสสองมันก็หัวใจข้างไอ้หัวใจของเราเนี่ยมันก็แน่นขึ้นมันมันมันโตขึ้นอ่ะมันแน่นมาก แล้วก็เอ่อจบคลาสเมื่อไหร่ก็คือก็ก็ตื่นขึ้นมาก็ไม่มีแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือก็เสร็จปุ๊บวันนี้ วันนี้นะคะคลาสเนี่ย คือ พอกลางวันนั้นเราเราก็นวดนวดอยู่เอ๊ะเราลืมอะไรไปหรือเปล่านะเราเหมือนเราลืมนวดอีกขาอีกข้างนึงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอ่อแล้วพอมาวันนี้ซีกขวาค่ะคือเขาทำตั้งแต่ซีกขวาตั้งแต่ปลายเท้าตั้งแต่ซี่โครงของเราเนี่ย แบบเหมือนเหมือนแบบมันจะหลุดอะ คือเมื่อกี้เนี่ยนะคะคือซีกซีกขวาเนี่ยตั้งแต่หน้าอกลงไปเนี่ยคือหาข้อเท้าเนี่ยคือ สุดๆเลยค่ะคือเป็นสภาวะที่แบบไม่เคยไม่เคยเจออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ช่วยช่วยอ่าชี้แนะให้ฟังหน่อยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะเขาก็จะขยับปรับเปลี่ยนแบบนั้นแหละค่ะ แล้วเสร็จแล้วก็จะจับจับประกอบเข้าใหม่ด้วยนะ <laughs> ซี่โครงอ่ะ มันแบบจับหน้าอกเราแบบขยับขยับดันดันดันเข้าใหม่ด้วยแล้วก็เอ เอเรารู้สึกเหมือนกลับมาเป็นสาวใหม่หรือเปล่าวะอะไรประมาณเนี้ยเหมือนแบบ อืมแบบนั้นอ่ะแล้วจะมีอาการเวียน เหมือนกับอ่าถ้าใครเคยแพ้ท้องแต่ผู้ชายอาจจะไม่รู้สึกนะ <laughs> มันจะมีอาการแบบนั้นแหละเหมือนเราแพ้ท้องอ่ะ
ค่ะ
แล้วก็มันเหมือนแต่แพ้ท้องเนี่ยมันจะแบบเหมือนหิวกินโน่นกินนี่ใช่ไหมแต่อันนี้แบบว่า มันจะวิวอย่างเดียว แต่เราก็ดูมันเฉยๆแล้วก็
ค่ะ
ก็ ให้ก็บอกร่างกายเราว่าโอเคฉันไม่เป็นไรฉันแค่ปรับ พลังงานปรับขึ้นพลังงานใหม่ เราถามว่า ถ้าเราไม่ปรับได้ไหม ก็ได้มันก็ช้าไปอีก แต่เราแบบเออไม่ชอบรายวันเนี่ยเราชอบงานเหมาแล้วก็ไปเลยดูไป แล้วก็ปรับไปทีละช็อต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 ไปเรื่อยๆ สิ่งหนึ่งที่เราต้องดูแลตัวเองก็คือการ การกินอาหารที่สดใหม่แล้วก็ดื่มน้ำให้มากแล้วก็ พักผ่อนให้พอ ถ้ามันปรับยากก็ต้องมาลดเนื้อสัตว์ลง เอ่อแล้วก็กินอาหารน้อยลง เพื่อให้เขาปรับได้เร็วขึ้น แต่ตอนนี้มันจะปรับได้มันจะปรับทั้งทั้งหลับทั้งตื่นเลยนะ อยู่ตลอดเลย ถ้าใครที่รับขึ้นได้อะค่ะ เพราะฉะนั้นก็
ค่ะ
จะดีขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
รู้สึกว่าช่วงนี้หนูก็ทานเนื้อสัตว์หนูก็ไม่ไม่ค่อยทานเนื้อสัตว์นะคะอ่าผักผักอะไรพวกนี้คือ มันมีความรู้สึกว่าเราไม่อยากกินนะคือมันมันจะ คือมันกลืนไม่ลงอะค่ะคือต้องกินแต่ผักอย่างเดียวก็
ใช่เป็นแบบนั้นแหละ เป็นแบบนั้นเลย เพื่อที่เอ่อร่างกายเรามันจะแบบอะไรเซลล์เซลล์เขาจะยืดหยุ่นได้ดีกว่า ถ้าเราถ้าเรากินเนื้อไม่กินเนื้อสัตว์ ก็ แบบนั้นค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
แล้วหัวใจที่เราเต้นเร็วเนาะที่เมื่อกี้ลืมลืมตอบอีกคำหนึ่งก็คือ
ยินดีด้วยนะคะ
คลื่นคลื่นความถี่ของหัวใจเราอ่ะจะเร็วขึ้นจะเต้นเร็วขึ้น แล้วมันก็จะมีเหมือนเฮ้ยหัวใจเรามีข้างซ้ายด้วยเหรอข้างขวาด้วยเหรอประมาณเนี้ยเวลาที่เขาเขา เอ่อคลื่นเขาส่งมาแรงๆ เราก็ดู เราก็ดูเดี๋ยวก็คลื่นสองอันเนี้ยก็จะรวมกันที่กลางใจลงไปเอง ซึ่งเขาปรับเข้าหากันค่ะแล้วก็ การที่มันมันคลื่นความถี่มันสูงขึ้นหัวใจเราก็จะเต้นเร็วขึ้น แต่มันจะไม่ ไม่มีอะไรนะ ไม่ต้องตกใจคือหมายความว่า บางคนอาจจะกลัวว่าหัวใจเต้นผิดจังหวะ มันมันปรับจังหวะเร็วขึ้นนะคะ เพื่อให้ปรับเข้าสู่คลื่นความถี่สูงได้เร็ว มันจะขยายออกจากกาสีจะขยายไปเรื่อยๆ
ค่ะ
แล้วก็กลับเข้าที่เดิมไปไปมามาอย่างนี้แหละ ดูเอาแล้วก็ เมตตาตัวตัวเองดูแลตัวเองด้วยความอ่อนโยน ด้วยความวางใจ พักผ่อนให้เต็มที่ไปด้วยกันกับกายและใจและจิตของเราเขาจะสว่างเบิกบานมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ ค่ะหลายๆท่านก็มีสภาวะทางร่างกายที่แตกต่างออกไปนะคะมีรายงานมาบ้างหลายท่านเหมือนกันนะคะบางท่านก็ตาพร่ามัวในตอนกลางวันนะคะอาจจะมองเห็นภาพในมิติสามได้ไม่ชัดเหมือนเดิมหรือบางท่านก็เสีย สมาธินะคะสภาวะทางสมาธิอาจจะควบคุมไม่ได้เลยในช่วงนี้ก็เป็นเรื่องปกตินะคะแล้วก็อาจจะเกิดอาการวิงเวียนอาเจียนอย่างที่ว่านอนไม่หลับหงุดหงิดหรือควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ยากก็เป็นเรื่องปกติมากๆเลยค่ะช่วงนี้ก็คืออยากให้วางใจนะคะแล้วก็พยายามปรับร่างกายของตัวเองให้ดีที่สุดเท่านั้นเองนะคะขอบคุณมากค่ะทุกๆท่านเลย